สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติม UC PUBG Mobile นะครับวันนี้ผมมีร้านมาแนะนำนั่นคือร้าน Wisman Shop นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเติมกับร้านนี้เราจะได้ UC ราคาถูกไวปลอดภัย 100%เพียงแค่ใช้เลข ID แล้วก็ชื่อตัวละครจากนั้นแอดไลน์ไปที่ Wisman Shop อย่าลืมแอดด้วยนะครับไม่งั้นจะหาไม่เจอนะหรือจะสามารถเข้าไปซื้อในเพจ Wisman Shop ก็ได้และในตอนนี้นะครับ Wisman Shop เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่นะครับก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่เพิ่มให้ค่อนข้างคุ้มมากเลยนะครับก็อย่าลืมไปเติมกันนะครับสำหรับลูกค้าหน้าใหม่นะป่ะเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมเลยดีกว่า กราบสวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาพบกันในเกม PUBG Mobile อีกแล้วนะครับก็วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิว Royal Pass ซีซั่นที่ 17 นั่นเองนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าพี่ครับ Royal Pass ซีซั่น16 นี้จะหมดแล้วเหรอทำไมพี่รีบมารีวิวจัง ซึ่งวันนี้เนี่ยผมแค่เอาของน้ำจิ้มมาให้ผู้ชมดูก่อนนะครับว่าของที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยมันจะมีความน่าสนใจขนาดไหนนะครับแล้วก็จะรีวิวกิจกรรมในช่วงเดือนธันวาด้วยนะครับจะเป็นกิจกรรมคริสต์มาสนั่นเองนะครับซึ่งมีกิจกรรมใหม่เข้ามาเยอะมากเลยนะครับใครอยากรู้ยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Kkz X2 ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยผมจะมารีวิวให้ดูนะครับโอเคนะครับในส่วนของอันดับแรกเนี่ยนะคือชุด rank ในส่วนของ Royal Pass ซีซั่นที่ 17 นั่นเองนะครับซึ่งชุดนี้เนี่ยจะเป็นชุดออกแนวสีดำตัดกับสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนั่นเองนะครับซึ่งชุดนี้เนี่ยจะมีหน้ากากนะครับซึ่งเป็นรูปเขาด้วยนะครับซึ่งบอกเลยว่าซึ่งค่อนข้างที่จะแปลกธีมจากซีซั่นที่ผ่านๆมานะครับลองดูได้นะซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าชุดนี้เนี่ยเราทุกคนลองสังเกตตรงด้านข้างของชุดนะครับถ้าสมมติว่าด้านข้างของชุดเนี่ยมันพลิ้วได้นะครับจะเป็นชุดแรกของเกม PUBG Mobile เลยนะครับที่มันเป็นชุด rank แจกฟรีที่สามารถแบบพลิ้วได้อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้เนี่ยต้องรอดูในเกมอีกทีนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ โอเคครับในส่วนต่อไปเนี่ยนั่นคือสกินปืน AWM นั่นเองนะครับซึ่งสกินปืนอันนี้เนี่ยเป็นสกินปืนที่ค่อนข้างสวยมากนะครับซึ่งปกติเนี่ยสกินปืน AWM เนี่ยนะครับส่วนมากเนี่ยจะเป็นสกินลายธรรมดาซะส่วนใหญ่นะครับคือแบบมันค่อนข้างที่จะหายากนะครับ PUBG Mobile ไม่ค่อยทำสกิน AWM ออกมาแบบให้ เราเนี่ยได้ใช้กันบ่อยๆ ส่วนมากจะมีเป็นลายสีแบบเขาเรียกว่าสีพาสเทลนะครับ แล้วก็เป็น skin อัปเกรดซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่า skin ลายธรรมดาที่แจกฟรีเนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับ มีน้อยมากๆเลย ในส่วนของ skin AWM นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบเขาเรียกว่าเป็นสายฟรีนะครับที่ไม่ชอบเติมเนี่ยไงก็สามารถเก็บ rank เพื่อรับ skin AWM อันนี้ไปได้เลยนะครับ ซึ่งบอกเลยเลยว่าสวยมากนะครับ อย่าลืมไปเก็บกันด้วยนะ ในส่วนต่อไปนะครับนั่นคือร่มของ Royal Pass ซีซั่นที่ 17 นั่นเองนะครับซึ่งร่มอันนี้เนี่ยก็ออกแนวธีมสีดำตัดกับสีขาวนั่นเองนะครับซึ่งมีสีน้ำเงินด้วยตรงกลางเขียนว่า Royal Pass ซีซั่นที่ 17 นั่นเองนะครับซึ่งร่มอันนี้เนี่ยผมคิดว่าได้มาจาก Rank Ace นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยผมแบบเดาดูนะเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาเราเล่น rank ใช่ไหมครับร่มเนี่ยไม่ได้ประมาณ Rank Ace อะไรพวกนี้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าเขาเนี่ยจะจัดเรียงใหม่หรือเปล่าหรือว่าจะจัดเรียงยังไงนะครับซึ่งบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับในส่วนของร่ม Royal Pass ซีซั่น17 นี้นะครับในส่วนต่อไปนะครับนั่นคือกรอบ Conqueror นั่นเองนะครับซึ่งกรอบอันนี้เนี่ยก็มีความคล้ายคลึงกับทุกๆซีซั่นนะครับซึ่งอาจจะมีบางส่วนที่อาจจะเปลี่ยนแบบไปบ้างนิดนึงนะครับแต่ว่าก็คงรูปทุกซีซั่นนะครับได้เป็นกรอบ Conqueror นะครับแล้วก็ป้ายชื่อเอฟเฟกต์การเข้าห้องอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างจากทุกซีซั่นที่ผ่านมานะครับโอเคนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตรีมนะครับซึ่งจะมีปืนกอซ่านะครับปืน DP 28 แล้วก็ปืน AWM นั่นเองนะครับซึ่งส่วนของปืนพวกนี้เนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นของเซิร์ฟจีนหรือเปล่าเพราะว่าปืนมันค่อนข้างที่จะแฟนซีเยอะเกินไปนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นปืนที่อาจจะเข้ามาในช่วงของครบรอบ PUBG Mobile ก็ได้นะครับอันนี้ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะครับแต่ส่วนตัวผมชอบนะสีออกแนวแบบม่วงๆนะครับม่วงชมพูอะไรประมาณนี้คือเป็นสีที่ผมค่อนข้างชอบไปอีกสีหนึ่งเลยนะครับยังไงก็ต้องรอติดตามข่าวอีกทีนะครับว่าจะมาจริงหรือเปล่านะ โอเคครับในส่วนต่อไปเนี่ยนั่นคือสกิน M4 นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมดูแล้วเนี่ยเป็นสกิน M4 ที่สามารถปรับแต่งได้นั่นเองนะครับซึ่งในเกม PUBG Mobile เนี่ยมีปืนที่สามารถปรับแต่งได้ทั้งหมด2ปืนนะครับนั่นคือปืนไซก้ากับปืนสกา L นั่นเองซึ่งผมคิดว่าเขายังน่าจะมีการเพิ่มปืน M4 เข้ามานะครับซึ่งนี่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นการตัดต่อหรือเปล่านะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะต้องมีการเพิ่มเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับในส่วนของปืน M4 นะครับในส่วนเรื่องการตกแต่งต่างๆนะครับซึ่งบอกเลยนะครับว่าใครที่แบบไม่อยากที่จะเสียเงินในการแบบซื้อ skin แพงๆนะครับก็เก็บเงินไว้อัพกระป๋องนะครับเพื่อเอามาแบบแต่งลาย M4 ตามที่เราชอบได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระเบิดนั่นเองนะครับเป็น skin ระเบิดหิมะนะครับ น่ารักเลยนะผมว่าแบบเป็น skin ที่ค่อนข้างสวยนะครับถ้ามีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมใน kill feed เนี่ยก็น่าจะแพงขึ้นเท่าตัวเลยนะครับในส่วนของ skin นี้นะโอเคครับในส่วนต่อไปเนี่ยนั่นคือกล่องนั่นเองนะครับของ Royal Pass ซีซั่น17 นั่นเองเมื่อเรานะครับทำภารกิจ RP จนถึงเลเวล 100 นะครับเราเนี่ยสามารถใช้ RP ที่เหลือนะครับในการเปิดกล่องพวกนี้ได้นะครับซึ่งกล่องพวกนี้เนี่ยเป็นชุดจาก Royal Pass ซีซั่นที่ 4 นั่นเองนะครับซึ่งเขาเรียกว่าเอาของเก่ามาย้อมแมวขายก็ได้นะครับคือแบบเอาไว้สำหรับคนที่เก็บซีซั่น4ไม่ทันเนี่ยก็สามารถ เก็บชุดพวกนี้มาได้นะครับก็จะมีเป็นชุดหมีนั่นเองซึ่งชุดนี้เนี่ยเป็นชุดแบบที่ผมเห็นมาตั้งแต่ซีซั่นแรกๆเลยนะซึ่งตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้เติม Royal Pass หรอกนะครับก็ จะมาเก็บในส่วนของช่วงกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับก็จะมีเป็นชุดหมี skin AKM นะครับมีเป็นรถตู้มีกระทะเนี่ยครับที่เห็นอยู่เป็นกระทะรูปหมีนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของร่มด้วยนะครับเห็นปะเป็นร่มลายหมีนั่นเองนะครับซึ่งในส่วนพวกนี้เนี่ยเป็น skin ที่ผมเนี่ย อยากเมื่อก่อนนะครับคือยังไม่มีงบมากพอที่จะเปิด RP นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มาเก็บภายหลังเอานะครับช่วงนี้ PUBG Mobile เขาชอบเอาของซีซั่นก่อนเนี่ยมาเพื่อแบบให้คนเนี่ยได้มาเก็บสะสมกันมากขึ้นนะครับอุ้ยรถน้ำแข็งนะเนี่ยสวยมากนะครับอันนี้เนี่ยต้องเก็บไปนะ <laughs> รถแบบสวยมากรถน้ำแข็งนะครับเอาไว้ใช้ด่านวิคเคนดีได้แบบ work เลยอะนะในส่วนของ skin รถนะครับ แล้วก็มีพวกร่มต่างๆด้วยลองดูกันได้นะครับ โอเคนะในส่วนต่อไปเนี่ยนั่นคือการอัปเดตในช่วงของ PUBG Mobile Christmas นั่นเองนะครับซึ่งจะมาในช่วงของเดือนธันวานี้แหละนะครับซึ่งในส่วนของการอัปเดตหลักๆที่จะมาในครั้งนี้นะครับก็ลองดูได้นะครับจะมีการเพิ่มส่วนต่างๆเข้ามานะครับในด่าน Erangel นั่นเองซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะอารมณ์คล้ายๆกับช่วงคริสต์มาสของปีที่แล้ว PUBG Mobile นั่นเองนะครับก็จะมีการเพิ่มปราสาทไว้นะครับตรงเกาะกลางนั่นเองนะครับ ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับซึ่งมันก็ยังมีการเพิ่มแบบพวกฟีเจอร์ต่างๆเข้ามาใน map Erangel นะครับอาจจะเป็นพวกภูเขาน้ำแข็งต่างๆนะครับลองดูอันนี้ก็เป็นส่วนของปราสาทนั่นเองนะครับซึ่งเราเนี่ยจะสามารถคลิกได้ที่อีเวนต์นะครับว่าจะเอาในส่วนของอีเวนต์นี้เข้ามาก็ได้หรือว่าไม่เอาเข้ามาก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเขาเรียกว่าเป็นรูปปราสาทนั่นเองนะครับ <laughs> ซึ่งของบอกเลยนะครับว่าตรงนี้เนี่ยของเยอะมากนะครับซึ่งปราสาทต่างๆนะครับมันจะกระจายไปทั่วเกาะของ Erangel เลยนะครับ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าของเนี่ยค่อนข้างที่เยอะมากนะครับในส่วนของพวกปราสาทน้ำแข็งพวกนี้นะครับ อันนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของ snowball นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเก็บแล้วปาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นผมว่าได้เป็นพวก ice wall ครับที่สามารถเอาไว้บังกระสุนได้นะครับ อันนี้ก็ปาไปแล้วเนี่ยครับมันจะมีเป็น ice wall แล้วก็เป็นพวกตัวตุ๊กตาหิมะนั่นเองนะครับนี่นะครับซึ่งเป็นเหมือน ice wall เลยนะครับคือ <laughs> เขาเรียกว่าใช้ในการบังได้นะครับบังพวกกระสุนต่างๆได้นี่ซึ่งบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างเจ๋งนะผมว่าเจ๋งมากเลยแล้วก็ยังมีพวกสเก็ตด้วยนะครับลองดูนี่นะครับก็เป็นสโนว์บอร์ดนั่นเองนะครับลองดูได้ซึ่งค่อนข้างที่จะแบบ work เลยอะเอาไว้ขับบนพวกหิมะต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่ารอบนี้จะมีพวกภูเขาน้ำแข็งที่อัปเดตเข้ามาด้วยหรือเปล่านะครับแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับนั่นคือการเพิ่ม skin ของตัวAirDrop นั่นเองนะครับซึ่งจะมีการเขาเรียกว่าเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนรูปร่างใหม่นั่นเองนะครับซึ่งจะมีการเอาพวกไฟต่างๆเนี่ยมาติดใน AirDrop นั่นเองนะครับลองดูได้นะอันนี้ก็น่าจะมีการ drop ในของโหมด Erangel ครับก็จะเป็นบ้านนะครับ บ้านนี้ก็เข้าไปด้านในผมคิดว่าน่าจะสามารถเปิดเอาของได้นะครับอันนี้ก็เป็นต้นคริสต์มาสนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของพวกกระเป๋าหมวกทรงหมวก3นะครับมีต่างๆมากมายเลย บ้านก็ค่อนข้างสวยนะครับมีการประดับด้วยพวกแบบสีสันต่างๆนะครับค่อนข้างที่สวยเลยนะในส่วนของธีมนะครับธีมในหน้าของตัวล็อบบี้นะครับก็ยังมีการเปลี่ยนไปด้วยนะครับเป็นธีมต้นคริสต์มาสนั่นเองซึ่งผมชอบธีมนี้มากเลยนะครับค่อนข้างที่จะสดใสมากเลยนะครับในส่วนของธีมต้นคริสต์มาสนี้นั่นเองนะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับกับในส่วนของการรีวิวRoyalpassซีซั่นที่ 17 นี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ไงเนี่ย ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เบื้องใจด้วยนะครับ ถ้ามีคลิปอะไรมาเนี่ย ผมจะรีบมาอัปเดตให้ทันทีนะป่ะเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย